ไปทีละนิดทีละนิดอะไร
กรุงโรม
แต่ตอนนี้มันต้องเอาแกนให้ได้ก่อนนะเอาไหมเอาแกนให้ได้ก่อน ถ้าแกนมันตั้งได้เนี่ยเดี๋ยวไส้ยังไงมันก็อยู่ได้เนาะ เชิญพระอาจารย์ครับ
เดี๋ยวคนยังไม่มาครบอาตมาว่า
อันนี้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 เดี๋ยวพูดอธิบายเรื่องไพ่วันสุดท้าย ไพ่มีสามสำรับเนาะถ้าจะซื้อถ้าจะไม่ต้องซื้อทุกคนซื้อมาแค่ขออาจารย์มีสำรับหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ ของผมมีสำรับหนึ่งสองแล้ว น่าจะน่าจะพอได้เรียน
ตั้งสักกี่วงหรือห้าวง
น่าจะพอได้เรียน ก็สองชุดก็หกสำรับกับหกวง มีแต่พระไม่มีเจ้าครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวพระแม่ชียังไม่มาถึงเลย เดี๋ยว ก่อนที่จะนี่เราจะเริ่มเดี๋ยว เรามาดูฟังอาจารย์ท่าน อาจารย์นิมนต์ อะไรนะคุยคุยอะไรกับพวกเราเนี่ยเกี่ยวกับว่าเนี่ยมาเรียนสามสี่วันเนี่ยรหัสชีวิตที่เรียนเรียนมาแล้ววันแรกก็ไม่ได้เรียนเลยนะแล้วฟังเป็นยังไงบ้างแล้วก็รหัสชีวิตมันมันมันเหมือนอะไรหรือเปล่าหรือว่าอะไรคุยคุยความรู้สึกตัวเองว่าเนี่ยเป็นยังไง
คาบเกี่ยวมันคาบเกี่ยวมันคาบเกี่ยว มันคาบเกี่ยว
คล้ายๆว่าไม่ต้องเอาก้าวชีวิตนะเอาที่เรียนมาเนี่ยมามาถึงตอนเนี้ยอาจารย์มีความรู้สึกยังไงอ่ะ งงไหมฮะเพราะอาจารย์เนี่ยต้องพูดเยอะๆนะทำไมถึงต้องพูดเยอะๆหรือเปล่า เออเลขสามใช่แล้วแต่มาสังเกตท่านท่านไม่เคยพูดอ่ะ ที่จริงท่านสี่สิบเนี่ยไม่รู้นะท่านน่าจะเกรงใจเจ้าที่ แต่ถ้าจับไม้ให้นี่แล้วลองพูดไปอยู่ต้องไล่ละครั้งเข่งเข่งอย่างเงี้ยเลยอันนี้มนอาจารย์อาจารย์อาจารย์ดูในความรู้สึกอาจารย์ที่ ได้ดูตั้งแต่ขอนแก่นละมานั่งเรียนมันเป็นอะไรกันเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าผมก็ทิ้งห่างไว้ที่ขอนแก่นด้วยเหมือนกันนะว่า อาจารย์ต้องมาเรียนอ่าทำนองว่าเฮ้ยอาจารย์มีพรสวรรค์มาเรียนอะไรเนี่ยถ้าว่าจำไม่ผิดใช่ไหมใช่ฮะแล้วอาจารย์ลองคุยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ดูว่าเป็นไงบ้าง
ไม่จริง
นมัสการพระอาจารย์นะครับก็เจริญพรนะครับเพื่อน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 ร่วมความรู้เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมอุดมการณ์เพื่อนร่วม
ตัวนี้มันจะคม
ก็
คมไหม
ตัวนี้จะคม
คือเรื่องเรื่อง
อ่าใช่ไหมว่า
รหัสชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าหลุดก็หลุด
อาจารย์ถนอมท่านดูให้ให้อาจารย์ตั้งแต่ตั้งแต่ที่บุรีรัมย์
ตรงนี้ชัดตรงนี้เบลอ
น่าจะปีประมาณ
มันไปเลย
พันห้าร้อย
คนชัดแต่ข้างๆ
ห้าร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าเราไปโฟกัสข้างๆเบลอมันก็เบลอ
ห้าสิบสี่นี่แหละนะครับ
นานแล้ว
นานแล้วเพราะตอนนั้นไป ท่านท่านท่านไปสอนที่ที่บุรีรัมย์
อาจารย์อยากได้แก้วชัด
เราก็ได้ไปไปไปจัดกระดูกอะไรนี่แหละครั้งแรกนะครับ แล้วท่านได้สอนเข้ามาที่ขอนแก่นเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ตามเข้ามาก็ ก็
อ๋อติดตามมาเรื่อย
คือปกติอาจารย์จะอยู่อินเดีย โดยปกติอยู่อินเดียนะครับ แล้วก็ปีนึงก็กลับมาครั้งหนึ่งวันนี้เวลาวีซ่าหมด ก็ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็
นี่มันเสียอย่างหนึ่งมันซูมไม่ได้
พอมีโอกาสเนื่องจากโควิดนี่แหละ
ได้มันเป็นเลนส์ฟิกอาจารย์
มีโอกาสเนื่องจากไม่ได้ไปนอร์เวย์นี่แหละ
เออมันเลยฟิกมันซูมไม่ได้มันต้อง
ก็เลยได้
แต่มันจะแต่มันจะคมอาจารย์มันจะคมมากมันจะคมมาก
ก็ก็เห็นอาจารย์ท่านโพสต์ใน Facebook ก็เลยไปได้ไปเรียนที่
เพราะ เอฟสองมันมันกว้าง เนี่ยเลขสอง
ที่ขอนแก่นเมื่อปีปีที่
อ๋อเลขสองอันนี้ทำมา
เลขสองดูแล้วแฟลชมันจะกว้าง
แล้วไอ้ที่
อืม
ถ้าไอ้ชัตเตอร์อาจารย์
จัดกระดูกนะครับก็อาจารย์ท่านก็ดูให้ให้ดรอ้อมดูให้ด้วยนะครับ
ก็คืออาจารย์ชัดเจดีเบอร์กับรูป
ก็คือ
อ๋อใช่ใช่ใช่นั่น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 แสดง
สวยอ่าอ่า
โดยโดยโดยส่วนตัวตั้งแต่ก่อนก่อนเป็นโยมนี่ก็มีคนทักหลายคนนะว่าว่า
ว่าเวลาถ่ายถ่ายละเอียดมันต้องใช้นี่ แต่แต่มันต้องอะไรนะ
ต้องขยับเข้า
ว่ามีมีมีเซนส์ทางด้านนี้
ขยับเข้าไปอีกอ๋อ
มีเซนส์ทางด้านนี้ แล้วก็แล้วก็ชอบนะชอบเคยไปเรียนไป
ทีนี้ถ้าถ้า F
เรียนแต่ก่อนไปเรียน
F F F สอง F หนึ่งจุดแปด
วิธีดูไพ่ไปเรียนไพ่ทาโร่อะไรประมาณนี้สมัยสมัยตอนเป็นโยมนะชอบ
ทีนี้ F หนึ่งจุดแปดอันนี้เบอร์ speed เต็มแล้วเนี่ย
ชอบชอบ แล้วก็
ถ้าเร่งไปเนี่ยมันจะชัดทั้งหมดกันถ้าไปเนี่ยมันจะชัดทั้งแผงเลย
พอมามาเห็นอาจารย์ท่านท่านท่านพูดถึงเรื่องรหัสชีวิต
อ๋อ
ถ้าแปดประมาณแปดเนี่ย
แล้วท่านก็ดูให้เราเออมันมันก็
อาจารย์ต้องไปปรับ speed ชัตเตอร์ลง
มันก็ตรงหลายอย่างนะมันก็ตรงหลายอย่างก็เลย
ถ้าเปิด auto แรกมันจะ
ก็เลย
อันนี้ auto อันนี้ auto
ด้วยด้วยความชอบเดิม
อันนี้อันนี้ manual
ด้วยความชอบเดิมแล้วก็ด้วย
manual ใช่
ด้วย
นั่นแหละ